นี่แหละ ชีวิตคนเรามันต้องมีความมั่นคงนะ มั่นคงในสิ่งที่อยากจะทำ แต่ผมไม่ได้หมายถึงมั่นคงคือทำงานแม่งเช้าเย็นเช้าเย็นจนในที่สุดป่วย ไม่ใช่ ไม่มั่นคงแบบนั้น ถ้ามั่นคงแบบนั้นใครก็ทำ ที่ผมพูดไง มีคนไปประเมินว่าถ้าขยัน แล้วไม่ยอมแพ้จะรวย ไม่มีทาง ถามหน่อย เจ้าสัวในประเทศไทย รวยได้ยังไง หรือนักการเมืองรวยได้ยังไง หรือข้าราชการตั้งแต่ เรียน เรียนมานะ ตั้งแต่เอางี้เขาเรียกอะไรนะ เรียนในร้อยอ่ะ ทั้งชีวิตจนถึงปลดเกษียณน่ะ เงินเดือนเท่าไหร่ แต่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน เป็นไปได้ไหม ทำงานเป็นข้าราชการมาทั้งชีวิตจนปลดเกษียณ เงินเดือนแค่หลักหมื่น สองหมื่น สูงสุดสามหมื่น มีเงินเป็นเจ็ดสิบล้าน ร้อยล้าน พันล้านได้ยังไง อย่าไปเชื่อ ไม่มีอยู่จริง นั่นคือคนโกง คนไม่ซื่อสัตย์ เราต้องเอาความจริงมาคุยกัน ชาวบ้านเหมือนกัน ค้าขาย ขายอาหาร สามสิบบาท สี่สิบบาทถุงละ มันจะมีเงินร้อยล้านได้ไหม แต่ถ้าไม่ขายก็ไม่มีกิน ถ้าไม่ขายก็ไม่มีกิน <coughs> แต่ถ้าเราทำอย่างนี้เรารู้ว่าเราจะไม่รวย ในเมื่อเราได้เงินมา เพราะเราไม่รู้จะทำอาชีพอะไร อ่ะ หมอแกนบอกเอาเงินไปแลกเงิน อ่ะ ได้มา เฮ้ย ได้มาพันหนึ่ง ได้มาห้าพัน เงินเก็บใช่ไหม เอาไปแลกเงิน ไปแลก อ่ะ มีหมื่นหนึ่งใช่ไหม ไปแลก ได้มาร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญสมมุติ กำไรบาทหนึ่ง ได้มาสองร้อยบาท ก็ยังดีกว่าไปทำงานเพิ่มอีกสองร้อยบาท ทำ โอ ที เห็นภาพเนาะ เฮ้ย ได้มาพันเหรียญละ ได้กำไรมาปีนี้สิบบาท ได้มาหมื่นหนึ่ง ก็ดีกว่าไปทำงานน่ะ กว่าจะได้หมื่นหนึ่งอ่ะ ต้องทำงาน โอ ที เท่าไหร่ บางคนทำงานเป็น พี เอ็น หรือเป็นพยาบาล บอกได้มาสามหมื่น สี่หมื่น สองหมื่น ปรากฏว่าอะไร ทำ โอ ที จนลากเลือด แทบไม่ได้นอน เพราะอยากจะได้เงิน แต่ถ้าทำอย่างผม กินอาหารมื้อเดียว เป็นไง มีเงินเหลือเก็บ หกพัน บาทต่อเดือน สิบเดือน หกหมื่น สิบสองเดือน เจ็ดหมื่นสอง ต้องไปทำเพิ่มไหม กินเหลือมื้อเดียว เงินเดือนก็ได้เท่าเดิมนะ คือถ้ายังไม่รู้วิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศนะ เงินทั้งหมดนั้นเหลือเก็บไงครับ มันจะกลายเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนที่ทั้งๆที่เราต้องไปใช้กินกินกิน คือกินสามมื้อ ก็เหลือแค่มื้อเดียว ปรากฏ มีเงินเก็บจากเงินในกระเป๋าตัวเองที่รู้วิธีวิธีการใช้เงิน แล้วการกินมื้อเดียวยิ่งทำให้สุขภาพแข็งแรง คิดง่ายๆทางการแพทย์บอกว่า ถ้าขับถ่าย สามครั้งต่ออาทิตย์ถือว่าสุดยอด โอ้ สามครั้งต่ออาทิตย์ ถือว่าสุดยอด ถือว่าไม่มีปัญหาด้านการขับถ่าย คุณผู้ชม กินข้าวสามมื้อ ผ่านไปสามวัน เก้ามื้อ ยังไม่ถ่ายเพิ่งจะมาถ่าย ลองนึกสภาพเอาข้าวนะเปล่านะหรืออาหารหนึ่งจานไปวางไว้ตั้งทิ้งไว้อะหนอนยังขึ้นเลย บูดเน่าเหม็น แล้วในร่างกายเราอ่ะ ฉะนั้นทุกคนต้องขับถ่ายทุกวัน นี่นี่สาธารณสุขทางการแพทย์เขาบอกนะในประเทศไทย ขับถ่าย สามถึงสี่ ครั้งถือว่าสุดยอดต่ออาทิตย์ไม่ไม่ อันนี้ ผมแค่เล่าให้ฟังว่าเอาความจริงมาคุยว่ามันไม่เป็นตรรกะเลยมันไม่มีเหตุผลเลย ฉะนั้นถ้าอยากรวยให้เงินทำงานมาเรียนวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ มารวยแบบผมมากินอาหารมื้อเดียวแบบผมแล้วที่สำคัญมามีลมหายใจโปรไบทัสที่แบบไม่ป่วยเป็นหมอรักษาตัวเอง พูดอย่างนี้ได้ทุกวันแหละแต่จะมีใครเชื่อสักกี่คนแต่ผมไม่ได้ต้องการให้ทุกคน เสียเงินเสียทองมาเล่นมาเรียนกับผมนะผมมีสอนอยู่แล้วคุณผู้ชมก็ไปฝึกตาม YouTube ที่ผมสอนยกเว้นคนที่อยากจะเรียนขั้นสูงขึ้น นะครับ บอกไว้เลยนะ คืออยากจะบอกว่า อย่าไปแข่งวิธีการที่ มันทำให้เรา ทำผิดกฎหมายหรือคนอื่นเขารู้เนี่ยเขาไม่สรรเสริญเราหรอก แต่คนที่สรรเสริญนักการเมืองที่ รวยหรือ เอ่อเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ร่ำรวยโดยที่ก็มีแค่เงินเดือนแต่รวยเอารวยเอามีบ้านมีคฤหาสน์มีที่ดินมีรถ มีเงินทองเยอะแยะ แต่คนที่ไปสรรเสริญนั่นคือกลุ่มคนกลุ่มเดียวกับเขา เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำ แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีศีลธรรมจริยธรรมรู้ถูกผิดรู้ผิดชอบชั่วดี ไม่จำเป็นต้องสรรเสริญไม่จำเป็นต้องไปด่าทอ แค่อย่าเอาเยี่ยงอย่าง สิ่งที่เราทำได้เยี่ยงอย่างคือการประพฤติตน มีชีวิตอยู่บนความพอดี ความพอดีคือกินอาหารมื้อเดียวพอดีครับถ้ากินมากกว่านี้ไม่พอดีแล้ว ทำให้ได้นะจากสามมื้อลดเหลือสองมื้อก่อนถ้ายังทำไม่ได้ อ่ะมา